สวัสดีครับ แฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ มาพบกับ Sport and Life ที เอช นอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับ กับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องกับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของ การจัดทำบัญชีนะครับว่าระบบบัญชี จดทะเบียนบริษัทห้างหุ้นส่วนต่างๆนะครับ รวมถึงการยื่นภาษีกับสรรพากรนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ กับหนึ่งทีมที่สถานภาพของการลุ้นตำแหน่งตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมก็เคยพูดถึงไปบ้างแล้วนะครับ นั่นก็คือไก่ที่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า โฟกัส ของสเปอร์เนี่ยนะครับ หลังจากที่มาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมได้ออกมาบอกว่าสเปอร์ยกธงขาวกับการลุ้นแชมป์นะครับ ผมก็มองว่ามันเป็นเพียงแค่การออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อให้ลูกทีมของตัวเองเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย นะครับ อาจจะกดดันอาจจะเกิดภาวะเครียดจนสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ลุ้นแชมป์นะครับ อันดับสามตอนนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอล ทีมอันดับสี่ก็ตามหลังอยู่เพียงแค่สี่คะแนน แมนยูตามหลังห้าคะแนน และ เชลซีตามหลังสเปอร์อยู่เจ็ดคะแนน เพราะนั้น สี่ ห้า และเจ็ดแต้มที่ อาร์เซนอล แมนยู และเชลซีตามหลังสเปอร์เนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะครับ และที่สำคัญ คืนนี้ครับ หนึ่งทุ่มสเปอร์จะเปิดเวมบลีย์บ้านของตัวเองพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับสี่ มีข้อแม้เดียวครับ ห้ามแพ้นะครับ เสมอก็ยังพอทนครับ แต่ถ้าแพ้อาร์เซนอลขึ้นมาบอกเลยว่า เวมบลีย์ลุกเป็นไฟแน่นอนนะครับ เพราะว่าสถานภาพของสเปอร์อาจจะเปลี่ยนแปลงจากทีมที่ลุ้นแชมป์เมื่อ ตอน ถึงณวันที่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาวันที่สองมีนาคมแล้ว อาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ อันดับหนึ่ง สอง สาม ที่เคยลุ้นกันอยู่ก่อนหน้า มีอยู่ช่วงหนึ่งเคยทำแต้มตามหลังแมนซิตี้เหลือเพียงแค่สองคะแนน แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ สเปอร์ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงเก้าแต้ม ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้แปดแต้ม ข้างหลังก็ จี้ตูดมา ข้างหน้าก็ หนีห่างออกไปทำให้ กดดันแทนสเปอร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ จากที่ผมเคยแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อนหน้านะครับ ว่าทีมลุ้นแชมป์คือซิตี้ ลิเวอร์ และสเปอร์ ส่วนพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีแมนยู เชลซี และอาร์เซนอล ตอนนี้มันก็มีการพลิกกันไปพลิกกันมาในทุกๆสัปดาห์เรียกว่ากลุ่ม top six เนี่ย ลุ้นกันสนุกทุกทีมนะครับ ไม่ว่าจะกลุ่มลุ้นแชมป์ก็ดีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ดีนะครับ วันนี้เน้นๆเลยครับที่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ หาก แมนยู อาร์เซนอล และเชลซี เก็บชัยชนะได้หมดในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ในคืนนี้ก็จะมีอาร์เซนอลบุกไปเยือนสเปอร์ แมนยูจะเล่นในบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันตอนสี่ทุ่ม และพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เชลซีจะบุกไปเยือน ฟูแล่มทีมรองบวย เพราะนั้นถ้า ทั้งอาร์เซนอลและเชลซีเก็บสามแต้มได้สเปอร์ลำบากแน่นอนนะครับรวมถึงแมนยูด้วยถ้าเก็บสามคะแนนได้ก็จะทำให้ไก่เดือยทองตัวนี้อาจจะเป็นไก่ป่วยที่รอวันร่วงลงมาอย่าลืมนะครับตอนนี้สเปอร์อยู่อันดับสาม จบเดือนมีนาผมไม่รู้ว่าสเปอร์จะหล่นไปอยู่ถึงอันดับหกด้วยหรือเปล่านะครับเพราะมีโปรแกรมที่จะต้องเจอ ทีมใหญ่ๆเหลืออยู่นะครับทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ด้วยสำหรับสเปอร์ เอาละครับคลิปนี้นานาสาระนอก สถานที่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์โอท็อปนะครับ โคโค่ดีโคโค่นัทนะครับ อยู่ในเขตตำบลบางแก้วฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ นู่นครับไกลๆนู่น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 ไหนตรงไหนนู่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 นตรงสะพานนู่นนะครับที่เห็นเจดีย์สีน้ำเงินไกลๆนู่นก็จะเป็น วัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนั่นเองนะครับ เอาละครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ นะ ส่งกำลังใจให้กับทีมที่ลุ้นลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพูดถึงลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนคืนนี้ครับหนึ่งทุ่มตรงเจอกันนะครับ กับ Sport and Life ที เอช นะครับกับการบรรยายเกมแบบเป็นกันเองนะครับพูดคุยสนุกสนานนะครับไม่มีดราม่านะครับแฟนทีมไหนก็รักกันได้ทุกทีมนะครับผมต้องการสร้างครอบครัวฟุตบอลนะครับไม่ต้องการสร้างศัตรูกับทีมใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันจะมีแค่หงแดงเรือใบสีฟ้าไก่เดือยทองปีศาจแดงปืนใหญ่และสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะไม่มีฉายาอื่น นะครับในช่องผมเป็นอันขาดถ้าหากมี ดีดครับดีด <laughs> โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีมีความสุขทุกคนกับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับบ๊ายบายครับ